โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะก็มาอยู่กับเกมอลิสโตเป็นสาวแล้วนะ <laughs> นะครับ ก็อันนี้เป็นพาชวนบ้านนิดนึงเนาะ กับนี่นี่คุณจำสิ่งนี้ได้ไหมครับ มันคือโปสเตอร์ติดผนังนะฮะ กับเกม Persona ไฟว์ นะฮะได้ เอาอินคัสซีนนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ฮะ ก็เราจะมาทำในสิ่งที่เราต้องการทำอะไรก็คือการ collab กับ Persona ไฟว์ Royal นะฮะ ซึ่งเราจะมาเปิดตู้กันนะฮะ โอเค เราไปที่หน้าตัวนี้ก่อน แล้วก็ไปที่ ลูกแก้ว นะครับ เอ๊ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วลูกแก้วมันอยู่ไหนอะ แป๊บแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอดูอะไรแป๊บนึงนะ วันนี้มัน ลืมไปวันนี้วันที่หนึ่ง เดี๋ยว โอ้วันนี้วันที่หนึ่งโอ้ ลืม ล้อเล่นครับ ผมเปิดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะจ๊ะ นี่เห็นไหมฉลาดดิดนิกดิดนิกอะฮะนะครับ ก็จริงๆผมเปิดไปสักพักนานแล้วนะ แต่แค่ว่า <laughs> เออผมต้องถ่าย footage แต่ลืมไปว่างานมันหมดเมื่อวาน นะฮะ อีเวนต์มันแบบฉะนั้นครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูกันกับการสุ่มตู้ Persona ไฟว์ Royal นะครับ ซึ่ง ผมบอกก่อนคราวที่แล้วนะครับ ใครอ่าสามารถไปดู คลิปก่อนหน้านั้นประมาณกี่ปีที่แล้วอะห้าปีที่แล้วอะเออ นั่นแหละ ก็ ไปดูกันได้นะ ตอนตอนนั้นยังแบบว่ายังไม่ได้ถ่ายแบบจริงจังๆ อันนี้มาถ่ายจริงจังนะ ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า อ่า จะได้อะไรบ้างนะฮะ ซึ่งตอนนั้นนะที่ผมประกาศเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่า มีมีสิ่งที่ต้องการอยู่นะครับ ก็คือผมอยากได้ตู้ทองเอย skin ทองของตู้หนึ่ง เพราะว่า ถ้าคุณไปดูอะตู้สองคือผมได้หมดแล้วนะ อันนี้ผม spoil ให้คือกลับไปดูเถอะนะ จริงๆ เพิ่มยอดไลค์หน่อย เพิ่มยอดดูหน่อยนิดนึงนะ แต่ว่าตู้หนึ่งผมเพิ่งได้ในส่วนของแอนทามากินะครับ ตัวเดียว ฉะนั้นสิ่งผมอยากได้มากที่สุดก็คือบักเลนนะครับ จะได้บักเลนมาก ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะได้ไหมนะฮะ ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าผมจะ ผมจะได้ลูกแก้วทั้งหมด ห้าสิบ ลูกนะครับ ห้าสิบ ลูก อ่ะ ห้าสิบ ลูกที่ว่าคือ อ่า ช่วงโปรโมชั่นที่เขามาขายที่ร้านอ่ะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ช่วงอีเวนต์รวมกัน ห้าสิบ ลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะว่าจะได้ไหมนะครับ แต่ว่ารอบนี้เปิดเป็นพิเศษนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบมานั่งถ่ายนี้ แต่ผม ไปเกียนงานมา <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าที่ไหนเอ่ย ไป
กดปุ่มสีเหลืองก็พอนะครับตรงนี้ อ่ะกดเลยกดเลย เฮ้ยสีทองมา
Persona
จะได้ของใครอ่ะ
Persona Persona
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โห
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
โล สิบโล
จริงๆเราก็เล่นไอเดนเหมือนกันจริงๆเราก็เล่นไอเดนเหมือนกันนะ
ขอบคุณมาก อันนี้คือคนแรกคนแรกของคอนเทนต์นี้นะฮะมาเล่นมา
เย่
โอ้ ฟ้าโล่งเลย
เกลือไหมเกลือไหม
โอเคตามหาริวจิให้ผมหน่อย
โอ้
อ่ะโอเคฮะ
จะหาได้ไหมเนี่ย
อ่ะกดปุ่มสีเหลืองเลยครับ
โอเคค่ะ ขอให้ได้นะ
ยังไงคะ
ว้ายริวจิ
เกลือมากเลยครับ
เกลือมาก
ริวจิยังไม่มาอีกเหรอนี่ขนาดให้เพื่อนมาหาแล้วนะ
เอ
โอเคขอบคุณครับเราเราจะให้เจ้าของวันเกิดวันนี้นะฮะ
โอเค
เป็นคนหาเพื่อนให้หน่อยครับริวจิเชิญเลยครับ
สิบเลยไหม
สิบเลยครับผม
ว้าย
โอเคเชื่อแล้วว่าจบไม่ดี โอเคฮะอันนี้
โอเคครับ
เดี๋ยวจะให้ เมนสองคนนี้ตัวโปรดของผมนะกดเผื่อเขาจะดวงดีนะฮะ
เอาอันอันไหนคะเอา
อันนี้นะครับสีสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเลยครับ
กลับมาแล้ว
ไป
กลับมาแล้ว เกมเกมปี
เกมผี อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณมากครับ
อ่ะกดเคาน์เตอร์เลย นี่ต้องให้โจรมาเปิดนี่ถึงจะได้โจร โอเค ขอบคุณมากครับ
โอเค ก็ <laughs> ได้เห็นแล้วนะฮะว่า <laughs> คืองานมันพีคจริงนะ คือแบบว่า โอ้โห ไม่นึกว่ามัน <laughs> มันจะพีคขนาดนั้นนะฮะ ก็โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องรอคอยกันต่อไปสำหรับช่วงสิ้นปีนะครับ หรืออาจจะต้นปีหน้าไม่รู้นะสำหรับการ collab ของ Persona ไฟว์ Royal รอบสองนะครับ ที่น่าจะการันตีนะครับว่าคาซึมิมาแน่นอนนะครับ แต่จะมาเป็น skin ของใครนะฮะ ที่เดาว่าน่าจะเป็นของเวล่านะครับ ก็ ปกติอ่า skin ของเวล่าที่เป็น collab ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากของอ่า ไอมิโอะนะฮะมิโอะของเฟโซเฟมซึ่งรู้สึกว่ามันไม่เข้า แต่อันนี้อาจจะเข้าก็ได้ เดี๋ยวถ้าไม่เข้าอย่างเงี้ยผมก็ต้องเอานะฮะไม่รู้จะมาเป็นตู้หรือจะมาเป็นซื้อนะฮะเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันในตอนนั้นนะฮะแต่ เดี๋ยวตอนนี้ประกาศเรียบร้อยสำหรับเดือนเก้านะฮะว่าอ่า re-season ในช่วงประมาณปลายเดือนเนาะก็เดี๋ยว ใกล้ๆนี้ก็เดี๋ยวจะมา ทำพิธีการเดิมก็คือเปิดสุ่มกาชานะครับ กับสองตู้ที่เหลือเนาะก็คือในส่วนของตู้ skin ทองของฟิโอนานะครับในธีมของโอลิมปิกฝรั่งเศสและตู้นี้ เจฟฟรีย์นะฮะว่าจะได้ไหมเห็นตัวแล้วโกงจริง ตัวโกงมากแต่เล่นยากมากไม่รู้จะได้หรือเปล่าถ้าได้ก็จะลองฝึกเล่นดูเนาะประมาณนี้ โอเคแค่นี้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันในช่วงสิ้นเดือนประมาณปลายเดือนกันยาเนาะแค่นี้ครับ บ๊ายบาย